ขนมจีนน้ำยาไก่โคราชพี่น้อง โอ้โห ขวัญใจคนโคราชแกเอ่ย ใส่กระชายหลายๆนี่นะ แม่ อื้อหือ หอมกะทิ กลมกล่อม หอมพริกแกงโคราชจ้ะ ปาด วันนี้ใช้ช้อนพี่น้องเอ่ย หืมมา อืม อืม ต้นอ่อนถั่วลันเตา วันนี้มีผักอย่างเดียวพี่น้อง อืม ไก่ติดกระดูกจ้ะ แห่นกระดูกแซ่บ อืม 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 อื้อหือ น้ำยาไก่โคราชใส่น้ำน้ำน้ำปลาร้าร้านยา นัวเพิ่มพี่น้อง แซ่บ อื้อหือ หวาน อืม ตอนเบลอ โอ้ยโอ้ย อืม อืม อืมนัวมาก อันนี้กระชายจ้ะ มาเป็นดุนเลย อืม นี่งานบุญงานบวชงาน งานต่างๆ เขาจะทำขนมจีนน้ำยาไก่พี่น้องคนโคราชเนาะ รสชาตินี่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อร่อย อืม โอ้โห อืม อืม